เย้สวัสดีทุกคนเลย จำไว้เลยนะถ้ามีคำถามที่ว่าแล้วจะใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ชีวิตหนทางไหนหรือวิธีไหนหรือคิดยังไงเนาะที่จะมีชีวิตที่เหมือนกับถูกต้องที่สุดนะแล้วก็ถูกทางที่สุดนะจำไว้ประโยคนี้ข้อนี้โคตรแพงนะแล้วนี่คือสัจธรรมที่แท้จริงนะจำไว้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีหนทางวิธีการใช้ชีวิตที่ ถูกต้องที่สุดโอเคไหมที่หลายๆคนหรือ คนส่วนใหญ่เนี่ยหาสถิติมาเพื่อสรุปว่าทางนี้คือทางที่ดีต้องกินแบบนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จำไว้ว่าเราเกิดอยู่บนโลกที่ diversity นะก็คือมีความหลากหลายความแตกต่างหลากหลายเนาะแล้วก็ยิ่งแตกต่างหลากหลายมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งฟินต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นเท่านั้นแปลว่าอะไรยิ่งคุณพบสิ่งที่แตกต่างเนี่ยโลกนี้ก็ได้ขยายไปมากขึ้นเนาะก็นั่นแหละคือศีลธรรมที่ทุกคนก็หนีไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหาเลยว่าใช้วิธีไหนเนาะชีวิตแบบไหนเนี่ยถูกทางที่สุดนะแต่ถ้าใช้ชีวิตแบบตามซ้อนเนี่ยคุณก็จะไป ถูกทางแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ฟินที่สุดนะในหนทางของคุณเองโอเคไหมลูกไม่ใช่หนทางของชาวบ้านหรือว่าสิ่งที่สังคมสรุปมาว่าแบบนี้แบบนั้นต้องใช่เนาะอ้าววันนี้ก็รักทุกคนเลยแล้วก็อวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ happy มั่งมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานละลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามไพศาลได้ที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็นี่ดูสิโอ้ยวิวสวยมากอู้ สวัสดีลูกสวัสดีตั้งแต่เช้าเลยอดุลสวัสดิ์ พามาเจอนางฟ้าพามาหานางฟ้าแท้แดง บึบบับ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  อู้อู้กันตอนเช้าเช้า รักทุกคนเลย จำไว้ข้อนี้แพงเนาะ diversity เนี่ยหรือความแตกต่างหลากหลายเนี่ยคือเอื้อประโยชน์ต่อเราเนาะเวลาคุณนางฟ้าเนี่ยนะนางฟ้า inspire เนาะเวลาคุณเข้าใจอะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็เขาเรียกว่าไม่ต้องไป control ใครเลยเนาะหรือไปบังคับผู้อื่นหรือว่าใครต้องมาเชื่ออะไรตามเราเนาะหรือว่าใครต้องมารู้อะไรแบบเดียวกันกับเราโอเคไหมลูก เห็นไหมล่ะเพราะว่าทุกสิ่งที่เขาได้เลือกนั้นก็คือเจ๋งในแบบของเขาแล้วโอเคไหมลูกนี่ เห็นไหมล่ะแต่จำไว้ว่าเนี่ยดอกจันแพงๆที่เราทำไมต้องศึกษาแก่นใจธรรมที่แท้จริงเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอคุณไปที่แก่นของตัวเองนะคุณจะตอบโจทย์ของการเกิดมา ตอบโจทย์จุดประสงค์ของการเกิดมาของคุณเองเนาะแล้วก็ ตัวคุณจะตอบตัวเองได้เลยว่าฟินที่สุดแล้วก็เบาที่สุดแล้วมีความสุขที่สุด โอเคไหมแต่ใครก็ตามเนาะที่ว่าหลุด การ ไม่ได้ฟังตัวเองเนี่ยเข้าใจเปล่าไม่ได้ฟังตัวเองเนี่ยแหละก็คือนั่นแหละเหมือนกับใช้ชีวิตไปทัวร์มาก่อนนะแล้วเพิ่งมาค้นพบครั้งสุดท้าย เห็นไหมหรือว่าวันหลังๆแล้วหรือว่าอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะ <laughs> ฮะว่าให้ be happy เนาะหรือว่ามีความสุข ให้ได้มากที่สุดเนาะนี่โอเคไหม เราเนี่ยชาวทูตสวรรค์ Inspire เนี่ยก็มีแต่นับแต่ความสุขความเบิกบานเนาะเนี่ยปริมาณความสุขเนี่ยคือความสำเร็จที่แท้จริงเนาะและคือสิ่งที่จับต้องได้นะกินได้อย่างแท้จริงโอเคไหมลูกเพราะจิตของคุณที่อิ่มเนี่ยคืออะไรก็เบิกบานอะไรก็อิ่มเต็มเนาะกินอะไรก็อร่อยนะลูกนะมีแต่กัลยาณมิตรที่งดงามนะลูกสวัสดีลูกเย้ มาแต่เช้าเลยสวัสดีทุกคนเลยนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนได้รู้เลยว่า Diversity เนาะ เอื้อต่อเราทั้งสิ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เวลาคุณจูนไปที่ แก่นศีลธรรมที่แท้จริงเนี่ยตัวคุณนั่นแหละที่ได้ประโยชน์เนาะแล้วคนอื่นก็จะได้ประโยชน์ด้วยเนาะแต่เวลาคุณฟังนะข้อนี้แพงใครอยากรู้บ้างใครอยากรู้พิมพ์เลยว่าอยากรู้ใครแชร์แล้วพิมพ์เลยว่าแชร์แล้วเนาะ ข้อนี้ก็โคตรแพงอีกเนาะ ใครอยากรู้บ้างใครอยากรู้พิมพ์มาเลยอยากรู้ใครมาดูทีหลังบอกด้วยว่ามาดูทีหลังเนาะแล้วก็ ภาพชัดเสียงชัดไหม เย่สวัสดีทุกคนเลยอ่ะฟังนะข้อนี้โคตรแพง นะเขาเรียก flawed premise นะ flawed premise ก็คือเหมือนแบบ ข้อติต่างเอาเองข้อสมมุติฐานที่มันมีข้อตำหนิหมายจะบอกว่าไงมันไม่ถูกต้องอ่ะเชื่อไปก็หนักตัวเองนี่เชื่อไปก็หลุดวงจรของการไม่ตรงประเด็นของการไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเบิกบานนะเข้าใจเปล่า นั่นแหละแล้วถ้าคุณมีความเชื่อแบบนั้นต่อไปเนี่ย ทำไมรู้ไหมมันก็จะสร้าง unwanted thing ก็คือสิ่งต่างๆที่คุณไม่ชอบไม่อยากได้เนี่ยที่หลายๆคนบอกว่ารณรงค์สิ่งนั้นสิ่งนี้เนาะต่อต้านสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ให้มันมีไปมันต้องถูกกำจัดออกไปหรือใดก็ตามเนาะแต่คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยโอ้โหเป็นผู้สร้างที่ทรงพลังในพิมพ์ประโยคนี้สิฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลังอำนาจถ้าคุณไม่เข้าใจว่าคุณมีพลังอำนาจขนาดนั้นเนี่ย คุณก็จะสร้างแบบนั้นแหละสร้างสิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็ผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไปเรื่อยๆเนาะแล้วมันก็ ไม่เป็นประโยชน์เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไว้ของคุณเนี่ยตรงที่สุดเลยนะ ข้อนี้แพงมากเห็นไหมล่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้รู้อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะกระทำพูดแบบใดก็ตามเนี่ยไม่เคยสำคัญเท่ากับไว้ของคุณนะ ข้อนี้ลึกแล้วก็แพงมากเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดเลยแล้วก็ตามแต่การต่อต้านในตัวของคุณเนี่ยได้สร้าง resistance ขึ้นมา resistance ก็คือความหนืดความต้านทานนั่นเองที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา โอเคไหมก็คือความหนักทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละความเรียกกังวลสงสัยหรืออะไรก็ตามอารมณ์ด้านล่างเนาะ โอเคไหมข้อนี้โคตรแพง เลยนะจ๊ะเด็กๆเพราะนั้นก็ นั่นแหละ ไปชะล้างด้วยศีลธรรมที่เพียวเนาะที่แท้จริงนะลูกนะจะได้ไม่ต้องงมวนสงสัยอีกเนาะแล้วก็ได้ก็เรียกสร้างที่ฟินเนาะแล้วก็ ตัวคุณเนี่ยจะตอบตัวเองได้เลยโอเคไหมไม่ใช่ใครอื่นใดเลยตัวคุณจะตอบตัวเองได้เลยว่า เกิดมาเนี่ยโอ้ยโคตรเกินคุ้มแล้วนะที่ได้รู้อะไรพวกนี้เนาะ จริงไหม การที่เราได้รู้ในสิ่งที่เราได้ เกิดมาอยากจะทำมันเนี่ยคือที่สุดของชีวิตแล้วจริงไหม โอเควันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็รักทุกคนเลยขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามการมิที่งดงามไพศาลเลยที่สุดเลยแล้วก็มีแต่ความรักล้นปีเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเป็นดีสุขเบิกบานนะมีความสุขนะแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ เป็นความรักให้แก่กันเนาะแล้วก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปเลยนะแล้วก็ เห็นไหมเมื่อกี้คุณครูก็คือได้ดูหนังอันนึงเนาะแล้วก็ฟินมากเลย เดี๋ยวก็คือไอ จะมีสอนในคลาสมิติสวรรค์ด้วยนะก็เด็กๆที่ลงมิติสวรรค์ตั้งแต่ปีก่อนก็รอไปหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีรอบสดนะเดี๋ยวเราจะจัดรอบสดมิติสวรรค์นะคะมิติสวรรค์นี่โคตรแพงเลยแล้วก็เมื่อกี้คุณครูก็ได้ดูมาเพิ่มเติมด้วยก็แบบว่าโอ้ยฟินมากมันก็คือเหมือนกระซอสเลยเนาะบางทีเนี่ยคุณมาบนโลกใบนี้เนี่ยก็คือ มาทำสิ่งที่คุณอยากทำนั่นแหละเห็นไหมล่ะ แล้วคุณก็เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวคุณก็มาหลั่นล้าใหม่อีกเนี่ยเข้าใจเปล่า ก็เหมือนกันกับที่ ศีลธรรมในแต่ละคลาสเนาะจำไว้นะสิ่งที่คุณครูสอนทั้งหมดเนาะ คุณครูไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาเคารพนับถือนะแต่ถ้าคุณเคารพนับถือหัวใจของคุณเองเนี่ยเราก็จะเคารพนับถือซึ่งกันและกันเนาะแต่ว่าอะไร จำไว้นะปัญญาที่คุณครูสอนทุกอันเนี่ย จะติดตัวคุณไปตลอดทุกภพชาติแปลว่าอะไรมันคืออริยทรัพย์เนาะที่ทุกคนร่วมสร้างกันมาเนาะใครได้ยินสารนี้เนี่ยก็ถือว่าร่วมสร้างด้วยกันเนาะเพราะว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้เนาะ ได้ยินแล้วก็คือได้ยินผ่านหูอยู่ดีเนาะแล้วก็นั่นแหละไปให้ถึงใจแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นไหมล่ะ เราก็มาทำสิ่งที่ลันลาเนี่ยแหละแล้วสุดท้ายทุกคนก็ต้อง bye bye ไปนึกออกไหมทุกคนไม่มีใคร ยืนยงคงกระพันไปถึงล้านปีเห็นไหมล่ะเข้าใจเปล่าแต่ว่าสิ่งที่คุณได้ทำเนี่ยทุกวินาทีเนาะที่ เป็นตำนานเนาะเป็นความสุขเป็นความเบิกบานแล้วก็เป็นความกระจ่างเนี่ยคือที่สุดของชีวิตแล้วเนาะเพราะนั้นก็ เห็นไหมถ้าคุณไม่ลืมจุดประสงค์ ชีวิตเนาะของการเกิดมาของคุณเนี่ยเห็นไหมล่ะทุกวันก็จะมีความหมายโอเคไหมลูกนะทุกวันก็จะมีความหมายทุกวันก็จะเบิกบานทุกวันก็จะปีติสุขนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลาสมิติสวรรค์นะลูกแล้วก็เดี๋ยวจะมีสอนในคลาสเกิดใหม่อมตะเพิ่มเติมด้วยแล้วก็เกิดใหม่เป็นไพศาลภาค5ใครที่ลงเกิดใหม่เป็นไพศาลภาค5แล้ว มีคำถามอะไรก็ถามครูได้หมดเลยเพราะว่าเกิดใหม่ไพศาลภาค5เนี่ยราคาหลักพันเองนะลูกนะแต่ถามได้ทุกคำถามเลยตอนนี้ยังให้สิทธิ์คำถามเหลืออีกแค่2คำถามเท่านั้นเนาะเพราะนั้นใครตอนนี้ไม่มีใครถามนะเพราะนั้นใครที่จะลงในคลาสนี้แล้วจะไปถามอะไรก็ไปถามได้ในคลาสนะลูกนะ วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยนะแล้วก็นั่นแหละมาเก็บอริยทรัพย์ของตัวเองเนาะแล้วก็ยิ่งคุณได้ยกระดับจิตมากเท่าไหร่เนาะยกระดับการตื่นรู้มากเท่าไหร่เนาะจิตของคุณที่ถูกยกระดับเนี่ยก็คือยกแล้วยกเลยนะโอเคไหมลูกนะ แต่ถ้าไม่ยกแล้วยกเลยเนี่ยก็คือคุณเลือกเองที่จะลงไปเล่นข้างล่างนะลูกนะเป็นการเลือกของลูกเองก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่เลยนะฟังนะดอกจันแพงๆเนาะ นี่ข้อนี้ใครอยากรู้บ้าง ถ้าย้อนอดีตนี่ทำไมฉันถึงถ้าฉันมีพลังอำนาจสร้างทำไมฉันถึงย้อนอดีตไม่ได้ล่ะอยากรู้ไหม เฮ้ยทำไมฉันถึงไปมีประสบการณ์ของชาติปางก่อนเหมือนที่ดูในหนังอะทำไมฉันทำไม่ได้โหอยากรู้เปล่าใครอยากรู้พิมพ์เลยอยากรู้ใครแชร์แล้วพิมพ์เลยแล้วแชร์แล้วโอ้นี้โคตรแพงเนาะ ทำไมฉันถึงไปย้อนอดีตไปไม่ได้ล่ะ เห็นไหมถ้าฉัน มีผู้สร้างถ้าฉันเป็นผู้สร้างจริงอะ แพงไหม อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม คำถามโคตรเจ๋งเลยอะดูแต่ละอันเนี่ยเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะมีสอนดอกจันไว้หน่อยเด็กๆโน้ตให้คุณครูหน่อยคุณครูจะสอนเรื่องนี้ในคลาสมิติสวรรค์ด้วยนะฟังนะเห็นไหมล่ะ ไหนพร้อมยัง ใครพร้อมแล้วพิมพ์มาเลยว่าพร้อมแล้วใครแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้ว แชร์ด้วยปัญญาแพงเนาะปัญญาแพง อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมข้อนี้แพงมากจำไว้นะ คุณเนี่ยไม่ได้อยากถูกเขาเรียกอะไรนะตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้อยากลดระดับจิตวิญญาณของตัวเองอ่ะเข้าใจเปล่าคุณไม่อยากลงไปเล่น อดีตชาติปางก่อนแล้วถูกไหมนี่เหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เหมือนกันหรือใดก็ตามเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยากย้อนอดีตแล้วถูกไหมล่ะคุณก็ไม่ได้อยากที่จะไปเล่นเกมเดิมซ้ำๆแล้วนี่เข้าใจเปล่าเพราะนี่แหละทำไมถึงมันถึงดีต่อเราดีต่อใจเนาะต่อความหลากหลายที่มันขยายไปมากขึ้นเพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นนั่นเองเห็นไหมคุณไม่อยากไปเล่นของเก่านั่นเองเนี่ยเห็นไหมล่ะถึงบอกว่าจิตเนี่ยยกระดับยกแล้วยกเลยนะลูกนะ เพราะนั้นก็ตั้งใจด้วยคือ อย่างไรก็ตามนะต่อให้คุณในเขาเรียกว่าอะไรนะอยากกลับลงไปเล่นอีกในชาตินี้แต่ทำไมรู้ไหมคุณก็จะขึ้นข้างบนอยู่ดีแปลว่าอะไรจิตคุณไม่มีวันที่จะยกระดับได้ต่ำลง นี่เข้าใจเปล่าที่หลายคนบอกว่าถ้ามาศีลธรรมแล้วถ้าไม่เกาะติดแน่นก็อาจจะหลุดได้แน่นอนว่าคุณหลุดได้แต่ว่าคุณฉลาดมากพอเพราะว่าคุณเคยไปแตะสวรรค์มาแล้วนึกออกปะเพราะนั้นเนี่ยใครยกระดับอัปเกรดตัวเองนะใครได้มาเก็บนางฟ้านางสวรรค์นะเขาเรียกว่าเก็บศีลธรรมอริยทรัพย์เนาะในแต่ละคลาสเนาะยิ่งคุณได้รู้มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งละเอียดลึกซึ้งมากเท่านั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคมตั้งแต่วันนี้คุณครูก็เพิ่งทวน The Divine ภาคหนึ่งเนาะก็คมตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะ The Divine ภาคหนึ่งไปลงย้อนหลังกันตัวเองนะลูกนะ บอกหมดแล้วนะลูกแต่คุณครูเข้าใจเลยว่าในระดับจิตเท่านั้นเนี่ยต่อให้รู้ของแพงมากแค่ไหนเนี่ยแล้วถ้าไม่ได้รู้แบบในคลาสละเอียดลึกซึ้งเนี่ยโอ้โหฟังไปก็เหมือนไม่ได้ยินนะเข้าใจเปล่าฟังไปก็เหมือนไม่ได้ยินข้อนี้โคตรแพงเลยเดี๋ยวให้นางฟ้ามาขี้ของแพงด้วยวันหลัง โอเคไหมลูก ลึกมากลึกมากนะแล้วคุณครูเลยเข้าใจเลยแล้วก็ถึงบอกทุกคนว่าทำไมถึงต้องไปรู้เองเนาะแล้วทำไมคุณครูถึงทำคลาสเขาเรียกคลาสใหญ่ๆมาให้ทุกคนเนี่ยได้ละเมียดกับมันเองเนาะคุณต้องตั้งใจเก็บด้วยแปลว่าอะไรคือ มันละเมียดมันแล้วมันแพงมากแล้วมันละ ออมากซะจนว่าแบบว่าโอ้โห มันลวกๆไม่ได้นะมันลวกๆไม่ได้เข้าใจเปล่าพอคุณได้รู้ละเอียดลึกแล้วเนี่ยคุณก็จะ ปลดล็อกอ่ะมันปลดล็อกได้อย่างถาวรอย่างแท้จริงเนาะ แล้วคุณก็จะมองไม่เหมือนชาวบ้านเลยเขาเรียกว่ามองไปอีกละอีกคนละมิติเลยนี่ใช้ชีวิตก็คนละแบบเลยนะ โอเคไหม แพงมากแพงมากใช่แล้วลูก The Divine ภาคหนึ่งแพงวัวตายควายดมเห็นไหมบอกหมดแล้วจริงๆทั้งกฎของจักรวาลจริงคุณครูจะบอกคุณให้โอ้โหจริงๆเคยบอกไปแล้วตั้งแต่ The Divine ภาคหนึ่งแม่เจ้าแล้วเราสอน Love Series ไปตั้ง4ภาคเราสอนอะไรอะกฎทองคำเราสอนกายทองคำเราสอนสมาธิจุนซ้อนโอ้โหแต่ละคลาสเนี่ยพรีเมียมแพงๆทั้งนั้นเลยลูกโอ้โห นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหของแพงเนี่ยมีบอกทั้งในหนังสือเสียงปลุกพลังใน The Divine ภาค1ยันภาค4คือทุกแก่นเนี่ยวนอยู่กับแก่นแท้ที่ ถ้าเราเข้าใจในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่สอนในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่เขาเรียกไม่ลึกซึ้งเท่ากับว่ามาได้รู้ละเอียดพอได้รู้ละเอียดแล้วมาทวนย้อนหลังเนี่ยก็แบบเอ้าเคยสอนไปแล้วนี่นะเข้าใจป่ะคือแบบมันเป็นอย่างนั้นเลยนะลูกนะ ไปเก็บกันเองนะลูกนะแล้วก็นั่นแหละยกระดับจิตนะยกแล้วยกเลยจำไว้คุณครูรู้ว่าทุกคนฉลาดมากแล้วไม่มีวันกลับไปเล่นในพื้นที่ข้างล่างก็เหมือนกันเห็นไหมว่าทุกคน หนีให้ตายก็หนีไม่พ้นหรอกลูกหนีตัวเองอ่ะเข้าใจเปล่า นึกออกไหมหนีครูหนีได้นะแต่หนีตัวเองหนีไม่ได้หรอกเห็นไหมล่ะเข้าใจเปล่า <laughs> หนีเพื่อนอ่ะหนีได้นะแต่คุณหนีตัวเองหนีไม่ได้นะ เข้าใจเปล่าหนีจุดประสงค์ของการหนีซอสอ่ะหนีไม่ได้หรอก เพราะนั้นก็ไปทำความรู้จักซอสกันนะลูกนะใครยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลไพศาลมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและใครยิ่งได้ฝึกฝนก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชีวิตทั้งชีวิต เราไม่ได้พูดแค่ระดับที่แบบว่าโอ้โหตุ๊ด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 ใดๆในระดับมนุษย์นะแต่นี่คือระดับจิตวิญญาณนะลูกนะ เพราะนั้นใครหูฟังได้ยินก็ดีใจด้วยนะแล้วก็ไปเก็บมรดกนะผลประโยชน์ ของการเกิดมาของตัวเองแล้วกันนะลูกนะ ดักทุกคนเลยแล้วก็อวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญนะก็แหละไปแล้วนะอันนี้ก็แพงๆเลยแพงๆจุกๆเลยจำไว้ว่าคุณไม่เคยอยากจะลดระดับลงไปเล่นข้างล่างหรอกใจจริงแล้วคุณอยากจะยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงสูงขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกเห็นไหมล่ะคุณก็อยากจะรักได้มากขึ้นใจดีได้มากขึ้นสว่างกระจ่างได้มากขึ้นเห็นไหมไม่มีใครอยากปรารถนาที่จะหดแสงตัวเองเพราะคุณรู้ว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อตรงนั้นแล้วคุณก็ไม่ได้อยากทำนี่เบื้องลึกทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากที่จะ เขาเรียกว่าเศร้าโศกเสียใจอยู่แล้วนะเพราะนั้นถ้าคุณยอมรับข้อนี้นะก็ไปเรียนรู้ที่จะเบิกบานให้ถาวรโอเคไหมลูกนะเบิกบานให้ถาวรอย่าไปติดสะดุดเรื่องใดก็ตามการที่สะดุดตื้อสะอึกสะอักเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแปลว่าจิตของคุณเนี่ยไม่ได้ยกระดับหรือว่าไม่ได้กระจ่างในปัญญานั่นเองเนาะเพราะนั้นก็ไปเก็บมันง่ายแค่นี้มันง่ายแค่นี้เลยนะลูกนะ ไปเก็บก่อนเป็นประโยชน์ก่อนเนาะไปเก็บก่อนคุณก็ไม่ต้องไป ลงเล่นให้มั่วตัวนี่ อ้าวรักทุกคนเลยรู้เนิ่นนะรู้เนิ่นนะลูกนะไหนพิมพ์ที่ฉันรู้เนิ่น ฉันรู้เนิ่นแล้วจำไว้นะทุกการตัดสินใจของคุณถ้าคุณไม่ตัดสินใจตอนนี้ คุณก็ลงไปเล่นข้างล่างไม่ได้นานหรอกเพราะว่าในพื้นที่เนี้ยชาว Inspire เนี่ยเขาไม่เล่นกันข้างล่างนะลูกนะมันไม่มีวันจะได้ยินสารพวกนี้อีกเข้าใจป่ะ <laughs> นึกออกไหม แปลว่าอะไรเนาะการตัดสินใจของคุณยังไงคุณก็ต้องตัดสินใจมาฟังตัวเองอยู่ดีแล้วทำไมไม่ฟังตั้งแต่ตอนนี้ เข้าใจเปล่าแต่ว่าก็แล้วแต่เลยนะ เนาะ ชีวิตใครก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะลูกนะรักชีวิตตัวเองให้มากเนาะนี่คือการรักตัวเองอย่างแท้จริงคือทำให้ตัวเองเกิดปัญญาเนาะ เย้ ดักตุกไปแล้วนะ บ๊ายบายจุ๊บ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  ไปเลยไปเลยพุ่งมาเลย พุ่งแบบน้ำนี่ไปเลย ปุ้ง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 เนี่ยเนี่ย โอ้โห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 แตกพวกพวกพวกเนี่ยตื่นสว่างกระจ่างเลยพวกพวกพวกอย่างเงี้ยเนี่ยความฟินความดีดาความดีดใช่ไหมลูก ดีกว่าน้ำนิ่งๆไม่อัปเกรดตัวเองเห็นไหมไม่อัพคนไม่อัปเกรดตัวเองก็ต้องเฉาตายไปเนาะคนที่อัปเกรดตัวเองเนี่ยก็จะมีแต่ดีดดีดาพอรู้ว่าจะเบิกบานอย่างต่อเนื่องและถาวรแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อีกได้ยังไงนะลูกนะ เออจริงไหมจริงไหม แองแล้วเหลาก่อนจะปิดได้บ๊ายบายจุ๊บ เย้